สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHLALA Channel ค่ะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปถัดๆไปจ้า ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมา ก็มีข่าวออกมานะคะว่า ธกส.เคาะเงินเยียวยาเกษตรกร จ่ายเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้กับทายาทผู้เสียชีวิตกว่าแสนราย ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสาม นายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.เปิดเผยว่าข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ที่ธกส.ได้รับจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รอบแรก จำนวน แปดล้านสี่แสนสามหมื่น ราย โดยเป็นข้อมูลการขึ้นทะเบียนจากกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ และกรมประมง ซึ่งธนาคารได้นำข้อมูลดังกล่าวมาตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลือต่างๆของรัฐ ได้แก่ โครงการเราไม่ทิ้งกัน ระบบประกันสังคม และข้าราชการบำนาญ พบว่ามีผู้ซ้ำซ้อนอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนราย ซึ่งได้ส่งข้อมูลดังกล่าวกลับไปให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พิจารณาการจ่ายเงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน และเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งข้อมูลชุดแรก กลับมาที่ธกส.จำนวน สามล้านสามแสนห้าหมื่น ราย ซึ่งทางธกส.ได้ตรวจสอบข้อมูลกับฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยอีกครั้ง พบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน โดยตามข้อมูลชุดแรก ธกส.ได้ดำเนินการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรไปแล้ว สามล้านสองแสน คน ส่วนที่เหลือยังมีปัญหาไม่มีเลขที่บัญชีโดยต้องการให้เกษตรกรได้รับสิทธิแจ้งเลขบัญชีผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เพื่อที่ธนาคารจะได้เร่งโอนเงินได้ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ธกส.ได้รับข้อมูลชุดที่สอง จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จำนวน สามล้านห้าแสน ราย ซึ่งธนาคารได้นำไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทย พบว่าเป็นผู้เสียชีวิตแล้วทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ราย คงเหลือจำนวนที่ต้องโอนเงิน สามล้านสี่แสน ราย ซึ่งจะดำเนินการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม และในกลุ่มนี้มีข้าราชการที่ทำเกษตรจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพัน ราย สำหรับเกษตรกรล็อตที่สอง ธกสจะเริ่มจ่ายเงินให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสาม โดยจะดำเนินการจ่ายเงินวันละ หนึ่งล้านคน ซึ่งธกสจะเร่งโอนเงินในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเป็นกรณีพิเศษ เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร สำหรับข้อมูลเกษตรกรชุดสุดท้ายจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น คน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ปิดการขึ้นทะเบียนไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม คาดว่าธกสจะได้รับข้อมูลเกษตรกรชุดดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ และธนาคารจะเร่งตรวจสอบกับฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทย เพื่อดำเนินการจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ถือเป็นการดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท ในเดือนแรกครบทั้งหมด ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง หากชอบคลิปนี้ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ